คุณครูสมชัยนารัม หรือครูต๋อง เกิดเมื่อวันที่ แปด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด บิดาชื่อนายบุตรนารัม มารดาชื่อนางทวนนารัม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สิบ บ้านตะแบกใหญ่ ตำบลขวาวสินนรินทร์ อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา ชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ โรงเรียนบ้านระกา ตำบลเพียราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ชั้นป ห้า ถึงป เจ็ด โรงเรียนบ้านเพียราม ตำบลเพียราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษา ชั้นมศหนึ่ง ถึงมศห้า โรงเรียนสุรินทรศึกษา จังหวัดสุรินทร์ ระดับอุดมศึกษา อนุปริญญา ปวทไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านหนองแวง สปอสังขะ สปจ.สุรินทร์ จากนั้นได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านกู่ ราชสามัคคี สปอเมืองสุรินทร์ สปจ.สุรินทร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้าน Natangtrabag กาญจนุปถัมภ์จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันสมรสกับนางอรุณีนารัม รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีบุตรและธิดาสองคน หนึ่ง นางสาวปณิสานารัม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเมืองลีง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง และนายยานพัฒน์นารัม กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้า ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูชุมชนสร้างคนดีเป็นสีแผ่นดิน จากท่านหญิงหม่อมเจ้ามาลินีมงคล ยุคนอมตยกุล ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เชิดชูคนดี ผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้รับเกียรติบัตร หนึ่งแสนครูดี จากดรดิเรกพรศรีมา ประธานคณะกรรมการคุรุสภา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรม เอ แมท จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง และได้รับเกียรติบัตรคุณพ่อดีเด่น ลูกกตัญญู จากโรงเรียนสุรวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ คิดดี ทำสิ่งที่ถูกต้อง
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ